กิจกรรมความเปลี่ยนครั้งที่75.1ครับบัตรนี้เป็นครั้งที่75ตรงกับวันที่23เดือนมกราคมสสอสองพาร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาชาชัยเริ่มกวนทงใจขอเป็นวาจาสัตยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยิยบูชาเดี๋ยวมาคำวสีเทระเจ้าองค์หลวงปูสนนปป่สมฤทธิ์ลุงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทเวาดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราไทยครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนต์ต่อไป บทส่วนจุงนงเทวดาสมรตาจักกะวาเลสุอัตตาขันยันตุเทวตาสัตมังมุนราชสาสุนันตุสังฆมุกสทังสังเคฆาเมจารุเปสิลิกัสัตเตจันตาลิแขวิมาเนตีเปรัตเถจคารเมตรุปนาคาหเนแก้วปรรทุไมฮิเคเตปุมาจจยันตุเทวาชลธารวิสเมยยักันทับพานาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวัวรัวัจนางสาทวเมสุนันตุธรรมสลากาโรยพัทันตา ธรรมโสนาการโดยพัทันตาธรรมโสนาการโดยพัทันตาบุตรสวนนมกาสิทธิคาถานาโมตัสสะพคะวาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพคะวาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพคะวาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุตรสัจจกิริยาคาถานาติเมสนากันยังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโซนิเมหุตุสัปทา นัติเมสานังยังยังมูเมสานังวรังเอเตนะสัจจวาวเชนะสุติเมโหตุสัพปธานัติเมสานังยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวาวเชนะสุติเมโหตุสัพปธาปุสาวะมหากาลุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลุณิโกนาโถหัจจะถายะสัพพาปะเนียงปุเรตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจาวเชนะมาหดตุสัพพูปัตถวามหาการุูิโกนาโทอิตายะสัพพะปานิหนังปุเรตวะปารลามิสพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหดตุสัพพูปัตถวามหาการุูิโกนาโทสุขายะสัพพะปานิหนังปุเรตวะปารลามิสพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหดตุสัพพูปัตถวา บูสูตรมหาสมัยสูตรเอลเมสุตังเอกังสมายังพระกวาสสเกสุวิหารติกปิละว,วัตุสมิมงมหาวเนมหัตาพิกุสังเคนะสัจิงปัญจามาเจหิพิคุสัจเจหิสพเพเหวอาอรันเจหิทัสสหิเจโรกัตทาสุหิเจวตาเยปุญเยนะสันิปนิตาโหติปกรวันต่างทัศนายะพิกุสังคันจะอัทาโคจะตุนังสุทาวัสกายิการังเทวานังเอตตาทโหสีอยังโคภระกวาสสเกสุวิหารติ กปีราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัติงปัญจามาเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเหวะอรันเตยิสัชสหิจะโรกาทาตุหิเทวตาเยปุญญานะสันติปติตาโหติภควันตังทัศนายาภิกขุสังขาจะยานุนะไมยามปีเยนะภควานิเตนุปัสสังกาเมยามะอุปัสสังกามิตวาภควะโตสันิเกปเจกาถาภาษาภเสนยามาจิอัตขุตาเทวตาเสยถาปีนามะพระวา ปุริโสสัมมาเชตังวาภาหังภาสาเลยยาภาสาลิตังวาภาหังสามินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภะคะวาโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวเทตวะเอกามันตังเอตอัทังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันนิเกอเมกาตังอภัสสิมาหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายา สมาคตาอาคาตาภังอิมังธตมะสมัยยังจักกิตายวะปราชิตะสังคติอัตโขปราเทวตาภควาโตปสันิเกอิมังคาถังอาพาสิตตตะพิโคสมาตหางสุจิตตังอัตโนโอชุกมากังสุสาราติวานเนตตาเนคเหตวะอินทิยนิรักขันติปฏิตติ อาตาโขปราเทวตาปะกวตโตสันติเกอิมังกะถังอภาสรีเจตวาขีรังเจตวาปริกังอิตะขีรังโอหัจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจะขุมมาตาสุสุจะขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตาโขปราเทวตาปะกวตโตสันติเกอิมังกะถังอภาสรีเยเกจิตปุตังสานังกาตาเสนาเตกมิสันติอปายยะปูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปุริปุริสันติติ อัตโกปะกวาพิข the <hip> ูมังเทศีเยปุญญาะพิขเวทัสสุโลกาตาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาพิคุสังขัญจายาปิเตพิขเวอเหสุอติตามันทานังหลนโตสามาสมุตตาเตสัมปิภคกวาตานังเอตตาประเมยวัตเทวตาสันติปสันิปติตาอเหสุเตยถาปิไมยังเอตารหิยปิเตพิขเวปวิสันติอนาคตามันทานังหลนโตสามาสมุตตาเตสัมปิภคกวาตานังเอตตาประเมยวัตเทวตา สันนิปาติตาปวิสันเตศริสธาปีไมหังเอตตาหิอจิกิตสามีพิฆเวเทวกา,ายานังนามานิกิตายิสามีพิฆเวเทวกา,ายานังนามานิเทศิตสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุนา,าัะสาธุกังมนัสิการุตถาภาสิสามิติเอวังพันเตติตโคเตภิโคปะกวาโตปัญจสุสุงภะกวาเอตตาทาวจั พิโลกะมนุษย์กัสามิยัตถปุมาตัทธสิตาเยสิตาคิเลขาปราหิทตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาลีนาลุมะฮังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามะนาวิลาพิญโยปจัจสเตยัตวะวเนกปีรวาตเวกโตอมเตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาจพิโคโวเตจจตตปะมัคคุุสุตวะพุทธสัสสานังเตสัมปาตาหุเตสัมปาต ปาตุระหุยานาอมนุสานาทัศนังอเปเกสจามัทคุงสาสังอัจสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทาสุงอเปเกน,นันตามตัทคุงทิทาทิสาสภาผู้คาหุงจันจาพภงอภิญญาวะกวากิตวานาจักุม,มาจัโตอมัยิสถาสาวเกสสาสานะเรละเตเท,ทวคายาพิกรจาเตวิชานาถานพิโค เยาวังคิตายิศสามีเคระคีราหิอานุปปสโสถัสตาสาสาวยขาปุมมากปิรละวัตวาอิทิมันโตชิติมันโตวิปวันละมันโตยัสสัสินุโมทามานาภิกกังภิกขุนังสุพิจิงวะนังชจสาสาสาวิวัจายาขาณัตมันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยัสสัสินุโมทามานาภิกกังภิกขุนังสุพิจิงวะนัง สาธาคีราติสาสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตอิมันโตวันตะวันโตยะสิณโมธรมมนาภิกรมุงภิกนังสิจิงวะนังอิเจเตโรลักษษาสาสายขานาตะวันนิโนอิทิมันโตอิมันโตวันตะวันโตยะสิณโมโมธรมมนาภิกรมุงภิกนังสิจิงวะนังเวสามิตาปัจจัตตายาขานาตะวันนิโน ดิจิมันโตทีมัโตวรมะโตสยัิสนมตมานพมุกนังสิวนังกุมปโรราชาิโกะปุรสานิเวสนังปิโยนังสตัสัยสังยะการบิยุปสติกุมโลราชาคิโกโสปะคะเสวิติว่นังุริบาจาริสังนัชาตธาตะธทโตาติยัดคันทพานังธิวติ